สวัสดีครับ ยามเย็น โอ้ นึกว่าไม่เสร็จเลย นี่ ก็นึกว่าไม่เสร็จนะวันหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้หยุดเลยนะ ทำเต็มที่เลย เนี่ย เสี่ยบอมเนี่ย เพิ่งช่วยเสี่ยบอมเมื่อกี้ครับ นั้นเสี่ยบอมจัดนี่เลย ก็สโลปแบบ นี่ครับ ก็ลึกประมาณ 2 เมตร 30 ประมาณนี้แหละ เอาลึกเกินไม่ได้ ดินหักหมด ก็เหลือปั้นคูตรงนี้นิดหน่อย ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ ก็ทำเร็วๆ ครับ ยังไงมันก็หักเหมือนเดิม ก็ให้แต่เป็นรูปทรงนิดๆ หน่อยๆ ก็โอเคแล้วล่ะ บอม ตักอัดมาตรงนี้พุงกี้หนึ่ง ตั้งอัดมาตรงนี้พุงกี้หนึ่ง อัดเลย
อัดเลย ดันต้องช่วย
อัดไปนู่นเลย เออ ปัดเข้านู่นเลย เออ นั่นแหละ ฝั่งโน้นนี่จารย์วาวไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่รู้เลย น่าจะเสร็จอยู่มั้ง ដីចេះក៏ចូលកង់ជាផង
ចូល
យ៉ាងដីអត់ផ្សេងវាមិនអុយសនេះ តែនេះចូល
ដីវាជីកធរទេ បាន វាជីកបានរួច
នោះហើយ
ចុះក៏រួចទេ មកទាញទៅ
ដីជីកស្រួល
ដីវាធរហ៎
បាទ
កាយធរទៅ
នេះប៉ាត់ងាផង ប៉ាត់ព្រួយ ព្រួយ ព្រួយ
ហើយរឿងតែផងរួច
រួចទេ เออ ตรงนั้นน่ะ ให้โค้งๆ เลย
เดินបានខាងខាង បានដីពេញ
បាទ
បានទិញមកចាក់ទៀត ទីឲ្យរត់មកចាក់
បាទ นี่เป็นบ่อลูกที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะ น่าจะประมาณลูกที่ 5 มั้ง ดินทรายนี่ นู่นจนถึงน้ำเลยนะ ทรายล้วนๆ เลย โอ้ ถ้าตักขายนี่ ไม่พอคนซื้อนะ ดินข้างๆ เนี่ยดำมา ดำมา เรียกหญ้าแฝก
ดำเดี๋ยวสะโด
สะโด
มุด มุดเด่นนะ
มุดอะไรมัน จาร์นะ
อาร์ หญ้าแฝก
บัด
อาร์
จาร์
มี มี
បាទ แต่งคันนิดๆ หน่อยๆ ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ